ฝนนะเฮ้ยโชคดีเนาะ
เนี่ยมัน
ดูสิบอลผักพายงามงาม
เออพี่มาเอาทาง
ส่วนมากเขาจะเอาแต่ดอกมันบอไปขายเฮ้ย
เอาดอกเอาเบิดเอาดอกเอาใบ
ก้านใบมันก็กินได้เนาะอ่านอ่อนมันก็กินได้เนาะ
ได้ ใช่ใช่ใช่ นี่แหละมึง ฉันบอกให้เธอใส่บูทมาระวังด้วยมันจะมีไอ้
โอ้ ย บัว
เนี่ย หิน
บัวชมพู บัวหลวงชมพู
ขึ้นไปแล้ว
โอ้ย
มันหลากมันไปโผล่ทางกู
มันบ่ได้เอาง่ายเด้อเฮ้ยเฮาเคยไปเอาในหนองธรรมชาตินั่น
นี่ไง เอาตรงนี้เลยไหมล่ะ
เออเอาสิ <laughs> ไม่มีหอยเชลงเชอรี่เหรอรัก
มีหมด
มีหมด
โอ้ยหอยเฉลยไม่บอกเคยเห็นนะ
ย่ามนี่แหละแต่ว่ามันจะเอาขึ้นมาไข่ถ้าเห็นนั่นกับบ่มีก็แสดงว่าบ่ตั้งนี่
ใคร
นี่เยอะแยะเลยฝากเม็ดดำๆนั่นจะเอาไปปลูก หรือ
อ่า
จะเอาให้เอาเกสรให้ไปทำชาอะไรก็แล้วแต่เราก็ยินดี
ไม่
นี่ใช่ไหมถ้าเวลาไปก็เด็ดอย่างนี้
อืม
เอาเม็ดด้วยนะจ๊ะเอาดอกที่แก่ที่เป็นเม็ดน้ำเฮ้ยอยากลองไปเพาะอันนี้เมืองพ่ายนี่
ไม่มันจะ นี่ไงดอก
ที่มันแห้งแล้วอ่ะดอกที่มันแห้งอ่ะ
ไม่ มันกระจายมันแก่แล้วมันกระจายมันเนี่ยดีดตัวนี้แล้วมันจะขึ้นตรงนี้นะ
ใช่ใช่มันจะมีรากออกมาตรงนี้เราก็เพิ่งรู้นี่ใช่ไหม
บอมัน สิขึ้น
แตกตรงนี้เนาะแปลกเนาะตอนแรกนึกว่าสิกะเป็นไหล
เดี๋ยวทำ
นึกว่าจะเป็นเหมือนบัว
มันจะมีให้เธอดูอยู่
เธอมันเม็ดมันก็ต้องมีดอกมันสวยๆชอบสีเหลืองนี่มันแต่มันก็จะขยายแพร่พันธุ์
อันนี้ก็ขายได้นี่ก็ขายได้เอ้ยนี่เขาก็กิน นี่เม็ดมันนี่ไง
กันนั่นแหละอันเขาขาย
เอาเม็ดไหม
ไหนไหนเม็ดน่ะเอออย่า
นี่ไง แต่มันยังบ่แก่
เออนี่ไงเอาอย่าเอาเม็ดด้วยเออไหนเม็ดมันอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวมันแตก
ดำๆไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวมันจะ
มันยังไม่แก่นะนี่ทะลัก
มันจะมี
มันต้องเอามันต้องมีแหละเนาะเป็นดงกว่านี่อุ้ย
เออมี ไปเธอไป
งามงาม ไป
มานี่
เออไปพาไป
ทานสิคะเนี่ย
ถุงซาลาเปานี่เอาให้ไหน <laughs> เอาซาลาเปาเจ้าอร่อยมาฝากด้วยนี่ เออ
กำลังปลูกตะไคร้นี่นะ
อุ้ยรักทำเกษตรอินทรีย์ผสมผสานใช่ไหมนี่ มีทุกอย่างอุ้ยบัว
มัน แต่ก่อนมันก็ผสมผสานแหละมัน
เดี๋ยวนี้มัน
ทำคนเดียวมันไม่ไหวเอาเลย
ทำเท่าที่ไหวรัก
ก็ทำ
อย่าหักโหมเราต้องดูแลสุขภาพแต่ว่าอันนี้แหละมันก็เป็นเรียกว่าธรรมชาติบำบัดนะ บักต้องบ่นี่
ต้อง
ฉันจะเอาไปตำได้บ่นี่
ได้
อู้มันมีทุกอันทุกแนว
ไม่เดี๋ยวแขวนไป
บ่เอาเก็บอันนี้เอาน้ำ
มันช้ำ
มันช้ำก็ไม่เป็นไรหรอกมันไม่ได้เน่าขอแต่อย่าเน่า
นี่มานี่เธอมาเด็ดเอาเลย
ดูสิบ้านเขามีทุกสิ่งทุกอย่างฮะ
นี่เอาเด็ดสดๆนี่
มันแก่หรือยังล่ะมันต้องสุกร่วงถึงนะมันจะเม็ดจะหวาน
แก่แล้ว ไม่แก่แล้วแก่แล้ว
มันเป็นฝ้ายเลยนี่เนี่ยนี่ยังดีอยู่เลยเธอเนี่ย
มันอะไรนะ เดี๋ยววันก่อนเดี๋ยวฉันเห็นมันเป็นเม็ดเม็ดอยู่นะ
มันต้องมีแหละคือเราก็อยากศึกษาไปด้วยแต่ไอ้ปลูกจากอันนี้มันง่ายไงต้นอ่อนเอาต้นน้อยๆนะเฮ้ย มันสิยากตัวเองบอกเอาใหญ่ก็ได้ เอา
ไม่
นี่เอามอมอนี่เอาใกล้ๆนี่
จะดูเออ
เอาเวลาตัดไปขายหลักจังไดลุยจังไดนี่
ก็นี่ไงบูธนี่ไง
มันก็จะอยู่
ไม่มันไม่ลึก
เออ มันเป็นน้ำโคลนนะน้ำตื้นๆเนาะ
มันไม่ลึก
ไม่ลึก แล้วบัวเนี่ยไม่ได้เอาไปขายเหรอรัก
เอาไปส่งเขา
ฝักขายฝักหรือขายอะไร
ส่งเขา
ไปส่งตรงไหน
ส่งร้านใหญ่ร้านดอกไม้นี่ไง
อ๋อ
นี่อันนี้ก็ขายได้เธอเอาไปกินไหม เธอเอาไปกินปะเออ
กินด้วย ซื้อจะบอกสารภาพผิดลัก
บอบอ
เวลาไปซื้ออยู่ตลาดนะ <laughs> จะเหี่ยวค่าตู้เย็นฉัน
ว่า
ความที่อุ้ยผักพายมีประโยชน์อยากกิน นี่จะสิกินกลับไปนี่จะลวกกินกับปนปลาทู
อันนี้ก็ เขาก็กิน ตรงนี้เขากินได้
ก็นี่แหละที่เขาคือเอาก้านมันมาเลยนี่เป็นติดดอกนั่นแหละ
เออ
ตัวเองเอาต่ำๆก็ได้เสียดาย
บอมันขึ้นมันแตกนี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงมันขึ้นอย่างนี้นี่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 
บอก เออเอาเอออย่างนั้นเอาไปปลูก
นี่นี่มันจะขึ้นแทงยอดตรงนี้แล้วต่อไปเนี่ยมันแก่มันสิแตกของมันเองเออนั่นแหละ
เออเอาที่มีเม็ดด้วยโอเคโอเคเอาอย่างนี้อันนี้
มันเปื้อนหน่อยเถอะ
แล้วเราก็ไปฝังลงเลยใช่ไหมเดี๋ยวรากก็แตกออกมาเองใช่ไหมปลูกเลยปลูกได้เลยใช่ไหมนี่โอเคโอเค
อืม อืม
เออเอาต้นน้อยๆแบบนี้เธอ ต้นใหญ่เธอก็เอาไว้ทำพันธุ์ต่อไป
ไม่ต้นใหญ่เดี๋ยวมันเกิดอย่างนี้ใช่ไหม
กินกระแดะบ่เฮ้ยนี่เป็นทั้งลำนี่เนาะมันคืองามเดี๋ยวกินนี่ก็คือไปลวกกินได้ไหม
ไม่เขากินแต่ตัวนั้นได้จะไปเห็นเออเออ
เขากินตอนอ่อนๆใช่ไหม แต่แล้วก็อันยอดอ่อนๆปลายตรงกลางๆเขาก็กินกันอยู่นะ
นี่นี่นี่มันเป็นรากเลย
ฉันจะได้บัวด้วยแล้วฉันตื่นเต้นจังเลย
เออนี่เป็นราก
ฉันไปหาสั่งออนไลน์ก็เผื่อจะได้แล้วก็
โอ้ย ของใกล้ตัวแท้ๆ
นั่นนะสิเราก็ลืมนึกถึงรักเลยนี่เธอมีทุกอย่างเลยรัก อุ้ย นี่สวน มีสวนบัวนี่บัวธรรมดาเด้
แต่ก่อนมัน
กี่ไร่นี่ทั้งหมดนี่รัก
3 ไร่รวมบ้าน
เออเท่าๆของเราเลย แต่บ้านเรามันเกินความจำเป็นไปหน่อยนะมันก็
นั่นแหละมัน3 ไร่มันทำคนเดียวมัน เกินกำลังนะแก
รักบางคนเนี่ยเขาก็ทำ <laughs> ซีไรหาอะไร เฮ็ดคนเดียวใช่ปะ
เอาอันนั้นเขา
ไม่เราไม่ได้เปรียบเทียบหมายถึงว่า
มีสมาธิเขามีคน
ไม่เขาทำคนเดียว